มาขุดหนานผักเด้อบัด เมื่อย ต้นหินก็มี ขุดอัน ปลูกผักพี่น้อง เฮ้ยไม่ งอกออกดีขนาด ตอนเช้าเด่น ก้อนหินก็มีล่ะพี่น้องก้อนหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ ขุดอันร่องผักขุดน้ำผักเตรียมแปลงไว้ ปลูกผักจ้ะ อืม สู้ๆพี่น้องสู้ๆได้แล้ว อืม อ่า นี่พี่น้อง นี่ขุดมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เตรียมร่อง เตรียมร่องแปลงผักจ้ะ เพื่อเอามาเงื้อข่อยได้เงื้อดีขนาดเลย